ภารกิจใหม่ Zen Event ทำไม่ยาก 1. เอาผลที่ติดสถานะ Tranquil ไปส่งให้อาจารย์เซนหรือเจ้าทานุกิตัวนี้ก็ได้ โดยถ้าเราส่งให้เจ้าทานุกิเราก็จะได้รับเหรียญจิมาแลกของในร้าน และถ้าเราส่งให้อาจารย์เซนมันก็จะอัพระดับต้นไม้เพื่อปลดล็อกของอื่นๆในร้านทานุกิ ซึ่งปลดล็อกได้สูงสุด 7 ระดับ 2. สถานะ Tranquil จะมาทุก 1 ชั่วโมง เราสามารถดูเวลาตรงนี้ได้เลย เวลาที่สถานะมานะคะ map ของเราก็จะล้อมรอบไปด้วยลายดอกไม้แบบนี้ โดยจะมีวิญญาณสีฟ้าลอยละลิ้วไปที่ผลของเรา และทำให้ติดสถานะ Tranquil นั่นเอง ซึ่งสภาพอากาศนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณ 10 นาที และอีกวิธีที่ทำให้ติดสถานะนี้คือได้จากนกทันโซซุรุ 3 แต้มเซนหรือจิที่จะได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระดับความหายากของผลที่เรานำไปส่งตามตารางนี้เลย แต่ถ้าผลของเราติดสถานะโกด้วยก็จะบวกเพิ่มอีก 2 แต้ม และถ้าติดสถานะ rainbow ก็จะบวกเพิ่ม 3 แต้มเลย ส่วนตัวผลที่ FEW DER คิดว่าคุ้มสุดนะคะ ก็จะเป็น sugar apple แต่ถ้าใครไม่มีนะแนะนำเป็นองุ่นหรือว่ามะม่วงก็ได้ และอย่าลืมเก็บต้นไม้ระดับต่ำออกก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสติดสถานะ Tranquil ให้กับต้นไม้ระดับสูงๆด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดใจ FEW DER ด้วยนะ